สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับน็อตนะฮะใน channel ของ SaleNottMitsu นะครับวันนี้เรามากันค่ำนิดนึงนะรถคันนี้เพิ่งแต่งเสร็จเพื่อทำการส่งมอบให้ลูกค้าพรุ่งนี้เช้านะครับเพราะฉะนั้นคือเราจะมาอัดคลิปกันก่อนเลยนะครับคันนี้บอกก่อนเลยว่ามาทำโปรโมชั่นนะครับดาวน์ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ของแถมที่เราจะได้นะครับชุดแต่งรอบคัน จอหน้าจอกลางฝาท้ายไฟฟ้า เซ็นเซอร์ถอยหลัง ประกันภัยชั้นหนึ่งฟิล์มเซรามิกพวกนี้เราให้ครบหมดเลยนะฟรีนะบอกก่อนเลยไม่เก็บเงินเพิ่มเติมนะโปรโมชั่น หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะสำหรับใครที่ต้องการไปเสนอราคานะครับกดโทรหาน็อตได้เลยนะเบอร์โทรด้านล่างนะแต่สำหรับใครที่ต้องการดูรายละเอียดก่อนว่าเฮ้ยของแถมที่เราแถมให้เนี่ยมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูในคลิปครับผมไปกันเลย อ่ะมาเรามาดูโปรโมชั่นนะครับที่ผมแถมให้ลูกค้านะโลโก้ Xpander นะครับแบบนี้เลยนะที่ฝากระโปรงนะเลือกสีได้เลือกแบบได้นะครับจะมีตัว X เป็นสีแดงก็มีนะแบบนั้นเลือกได้นะฮะอย่างที่สองนะครับหลอดไฟหน้า แอล อี ดี นะครับตัวนี้นะส่องสว่างเป็นแสงสีขาวนะครับและที่สำคัญเป็นของมิตซูแท้ด้วยนะตัวนี้สามารถเคลมประกันได้ด้วยนะครับเวลาที่หลอดชำรุดเคลมกับศูนย์ได้เลยนะฮะอย่างที่สามนะครับชุดแต่งนะครับไม่ว่าจะเป็นแบบไหนนะ Nexter Laiken Victor Sport Rider มีให้เลือกหลายลายมากเลยนะครับแต่สำหรับคันนี้เป็นแบบ Laiken นะฮะสีขาวตัดคลิปแดงแบบนี้เท่ๆเลยครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูอย่างต่อไปที่เราแถมให้ ก็อุปกรณ์ที่เราติดตั้งเพิ่มเติมที่เห็นได้ชัดเลยนะครับก็จะเป็นฟิล์มเซรามิกนะตัวนี้รับประกันให้เจ็ดปีเลยนะเป็นฟิล์มเซรามิกนะเลือกเปอร์เซ็นต์ฟิล์มได้นะหกสิบ สี่สิบ แปดสิบแล้วแต่เลยนะครับเลือกได้นะคิ้วกันสาดข้างนะครับแบบนี้นะแถมให้ด้วยเวลาขึ้นลงกระจกนะครับก็จะระบายความร้อนได้เวลาที่เราแง้มกระจกทิ้งไว้นะฮะส่วนมือเปิดประตูนะครับตัวนี้นะครับติดกันรอยนะครับตัวนี้เป็นแบบปีกนกนะครับ Kevlar ปีกนกแบบนี้แถมให้เลยกันรอยนะครับป้องกันรอยขีดข่วนของตัวรถเรานะครับสำหรับชิ้นส่วนถัดไปเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังนะครับที่เด็ดเลย อ่ะดูด้านหลังต่อนะครับตัวนี้นะไม่ได้แถมนะอันนี้มาจากโรงงานนะครับไฟท้าย แอล อี ดี แบบนี้มาจากโรงงานอยู่แล้วนะครับส่วนตัวไฟส่องป้ายทะเบียนก็เป็น แอล อี ดี นะครับแบบนี้อยู่แล้วนะตัวกล้องถอยหลังก็เป็นแบบนี้มาจากโรงงานอยู่แล้วนะทำงานคู่กับจอหน้าที่เราตั้งเข้าไปใหม่ให้ด้วยนะครับส่วนที่เราติดตั้งเพิ่มเติมนะครับนี่เลยครับเซ็นเซอร์ถอยหลังนะครับเพื่อความปลอดภัยนะนอกจากเรามีกล้องแล้วเราก็จะมีเสียงเซ็นเซอร์ที่เป็นเสียงนะช่วยเตือนนะครับเวลาที่เราถอยหลังนะก็เวลาที่ในมุมอับมืดอะไรอย่างนี้ก็อาจจะช่วยได้บ้างนะครับแล้วก็ตัวของสเกิร์ตนะครับด้านหลังนะก็อย่างที่ผมบอกเลยไม่ว่าจะเป็นค่ายไหนนะ Nexter Laiken Sport Rider M หรือ Victor นะครับติดตั้งได้หมดเลยนะเลือกแบบได้เอาที่คุณชอบอยากได้แบบไหนเอาแบบนั้นนะครับส่วนตัวนี้เป็นแบบ Laiken นะมีขีดแดงแบบนี้ให้นะแล้วก็สุดพิเศษเลยนะครับสำหรับโปร หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะแต่เราแถมตัวนี้ให้นะ ฝาท้ายไฟฟ้านะครับพร้อมระบบเซ็นเซอร์เท้าเตะเปิดแบบนี้ให้เลยเปิดปิดสวิตช์ได้กดจากหน้ารถภายในรถได้กดจากรีโมทได้ได้หมดเลยนะครับฝาท้ายไฟฟ้าแถมให้ด้วยนะ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทส่วนรถอะฟรีนะครับแบบนี้เลยนะเตะเปิดเตะปิดได้หมดเลยสมมติเราถือของอุ้มลูกอุ้มอะไรอย่างนี้ใช้ได้หมดเลยนะครับสำหรับตัวนี้นะโอเคเดี๋ยวเราไปดูด้านในต่อนิดนึงนะครับ วันนี้นะครับไม่ต้องแปลกใจนะ เรามากันในช่วงเวลามืดๆนิดนึงนะฮะรถเพิ่งแต่งเสร็จจริง ๆ เลยนะครับคันนี้บอกก่อนเลยว่าก่อนที่จะถึงมือลูกค้าเราต้องทำการรีวิวนะ ก็ก่อนอื่นนะจะบอกว่าตัวพวงมาลัยอะไรพวกนี้ฟังก์ชันพวกนี้เรารู้กันอยู่แล้ว เอาที่เราติดตั้งเพิ่มเติมไปดีกว่านะครับตัวนี้นะไฟส่องสว่างเท้าเราติดตั้งให้นะ บอกก่อนเลยว่าไฟส่องสว่างเท้าเนี่ยใครอยากได้หรือไม่ได้ตรงนี้สามารถแจ้งได้นะครับ บางท่านไม่ชอบติดนะไม่อยากติดก็บอกได้นะ แต่ถ้าพิเศษนั้นอยู่ในโปรนะแถมให้ด้วยนะ แล้วก็ตัวของหน้าจอนะครับหน้าจอตัวนี้เป็น Android นะครับติดตั้งให้เหมือนจอเดิม เปลี่ยนจอยังไงให้รู้สึกว่าเหมือนจอเดิม แต่ฟังก์ชันเยอะขึ้น ตัวนี้เป็นจอ Android นะฮะบอกก่อนเลยว่าโหลดแอปได้ดู YouTube ได้ดู Netflix ได้เล่นอินเทอร์เน็ตได้ดู Google Map เดินทางอะไรพวกนี้ได้นะครับ ตัวนี้หน้าจอ Android นะครับแล้วก็กล้องบันทึกเหตุการณ์หน้ารถนะครับก็แถมให้ ยู เอส บี Fast Charge ก็แถมให้นะเป็นแบบ Fast Charge แล้วก็เป็น ยู เอส บี Port สามจุดศูนย์ ตัวนี้ด้วยนะฮะแล้วก็ในส่วนของตัวของรถนะครับไม่ว่าจะเป็นเบรกมือไฟฟ้าเกียร์ อะไรพวกนี้เป็นของเดิมมาจากโรงงานนะฮะอ้อแล้วลืมบอกไปจอหน้านี่ที่เราแถมนะ เราไม่ได้แถมธรรมดานะ เราแถมคู่กับจอหลังด้วยนะทำงานร่วมกันกับจอหลังนะฮะ ตัวจอหลังจอหน้าทำงานร่วมกันนะครับ แล้วก็ที่เพิ่มเติมเข้ามานะครับ ก็ตัว scuff plate นะ scuff plate กันรอย บอกเลยว่า หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทที่ลูกค้าจ่ายไปเนี่ยแทบจะซื้อของแถมอย่างเดียวเลย ที่เหลือตัวรถเนี่ยโทษทีครับเหมือนฟรีดาวน์แต่เราได้ชุดแต่งจัดเต็มนะ ฟังไม่ผิดนะ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทได้โปรนี้นะ ผ่อนอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทเท่านั้นนะครับ ฝากไว้ด้วยนะ ใครที่สนใจนะครับ โทรหาน็อตเลยนะ ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด แปด ศูนย์ แปด เก้า สี่ ศูนย์ แล้วทักมานะครับ บอกเลยนะครับ แคปคลิปมาก็ได้นะครับ บอกว่าสนใจโปรนี้สนใจโปรนี้ต้องการดาวน์เท่านี้ ขอรายละเอียดหน่อยพวกนี้เดี๋ยวผมจะส่งรายละเอียดให้ ไปฟังช่วงท้ายนิดนึงครับผม ก็นั่นแหละครับโปรโมชั่นดาวน์ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท เห็นไหมบอกแล้วว่าคุ้มนะครับสำหรับที่ชื่นชอบ Xpander เป็นทุนเดิมอยู่แล้วนะ แต่ตัวนี้นะเราบอกก่อนเลยว่าถ้ารถเดิมๆไม่แต่งนะ เราฟรีดาวน์ให้ได้นะครับ แต่ถ้าต้องการชุดแต่งจัดเต็มแบบนี้ เราก็แถมให้ในโปรโมชั่นนะครับ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะ คันนี้บอกกันตรงๆไม่กักเลยครับผ่อนอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน บาท อยากรู้ว่าได้อะไรเพิ่มเติมบ้างนะ กดลิงก์ add ไลน์ได้นะครับ ลิงก์ add ไลน์นะถ้าเป็นช่องทาง YouTube นะ อยู่ที่คอมเมนต์นะครับ ผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คอมเมนต์นะ พี่ๆจะได้กดเข้าลิงก์สบายๆนะครับ แต่สำหรับใครที่ดูอยู่ช่องทาง Facebook นะ ตัวนี้อยู่ที่โพสต์เลยนะ แปะลิงก์ไว้ให้เรียบร้อยแล้วสามารถกดเข้าลิงก์นะครับมาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะสำหรับคลิปนี้นะครับต้องฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับใครที่กำลังหารถใช้ในปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ปีใหม่แล้วอยากได้อะไรใหม่ๆ เลือก Xpander แบบนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับ สวัสดีครับ
Drive your ambition. Mitsubishi Motors.